โอ้ยตกมายังอีกน้อเนาะ หลงตีใจเบิด ว่าสิตาสิเศร้าหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สวัสดียามเช้าครับผมมื้อนี้ ตื่นเช้าขึ้นมาก็พอเลยครับ แต่ก็สิบ่ตกแฮงคือจังภาคกลางภาคเหนือดอกครับเนี่ย พาพี่น้องชมบรรยากาศยามมื้อเช้าครับเนี่ย เวลาทำงาน มื้อวันหยุดก็บ่ตก โอ้ขาวจังพานเลยพี่น้อง หลังคาขาวจนพูนแล้วพี่น้องเอ้ย บ่เห็นฮอดเขาใหญ่ มืดตึ๊บเลย ท่าก็สิตกเบิดมื้อแล้วครับมื้อนี้ คันอุณหภูมิแหน่ก็สิเป็นฝนแล้วครับอันนี้ก็อุณหภูมิได้แหน่ก็เป็นหิมะไป ว่างหันตกเม็ดใหญ่อยู่ครับอันนี้อยากอ่อนแน่แล้ว ฝ้ายพี่น้องมึงหนาปานใดครับ บุญ ครับ คันตกมื้อวันหยุดก็สิม่วนอยู่ล่ะครับเนี่ย <laughs> คันผู้มักเล่นหิมะ เม็ดน้อยเม็ดใหญ่ปะปนกันไปครับพี่น้อง กำลังเริ่มก้อนใหญ่ลงมาเรื่อยๆแล้วครับ หนาวหลายก็หาอยู่หากินลำบากนะครับพี่น้อง บ่ได้ออกไปหาปูหาปลาจักเที่ย มีแต่นอนเบิ่งคลิปหมู่เขาเจ้า นี่ก็สภาพของอีสานบ้านท่าเสาแล้วครับนอนอยู่ตู้นั่นเนื้อ มีอูพร้อม ยามหน้าแล้งนี่ดีหลายครับ กลัวก็ต่อออกมาเฮ็ดเองอยู่เองนะครับ ห่ออย่างดีพี่น้องเอ้ยกันลม <laughs> บ่กันบ่ได้ครับแสบ มือ แสบตีนแสบมือ จังน้อยก็งามหรอกครับเนี่ย ขาวจันพานหรอครับตกแบบนี้ แต่ก็บ่แห้งคือทางอื่นเพิ่นดอกครับ มันตกแห้งคือจังประเทศที่เพิ่นหนาวๆนะครับเนาะ ก็สิดีอยู่ดอก ก็ดีอย่างเสียอย่างล่ะครับพี่น้อง มันตกแห้งก็งาม บ่ดีก็หนาวปวดการสัญจรไปมาก็สิลำบาก ไปไสมาไสก็ยาก เทิงหนาว เฮ็ดงานก็ลำบาก เงือแตสัตว์ป่านี่แหล้วพี่น้องมันอยู่ได้จั่งใดนี่ มันสินอนขดตุ้ยอยู่นำป่าหญ้าเนาะครับเนาะ ครับ นี่ก็เรียกน้ำย่อยนิดๆหน่อยๆแล้วครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ถ่ายพี่น้องเบิ่งคืนนี่ครับมันสิเป็น หัวสุดท้ายแล้วจั่งใดบุ สิกลางเดือนกุมภาแล้ว ทางภาคกลางภาคเหนือก็สิตกหนาเติบแล้วครับเนี่ย สภาพ โอ้ เอาครับพี่น้องนี่สิได้เข้าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วครับผม นี่แหละครับพี่น้อง หลังหิมะตกครับผมเนี่ย คือว่าอุณหภูมิบ่ได้เนาะครับเนาะ ก็กลายเป็นฝนต่อแล้วครับเนี่ย ละลายแล้ว นี่ ในเช้าเดียวกันล่ะครับผมเนี่ย เพราะอุณหภูมิติดลบแค่2ครับหิมะก็ตก ที่อุณหภูมิขึ้นก็กลายเป็นฝนแล้วครับเนี่ย ละลายแล้ว คุณครับคุณ <laughs> แต่ภาคกลางภาคเหนือก็สิขาวจันทร์พานล่ะครับภาคใต้ก็จังซี่ล่ะครับพี่น้อง ตกแล้วก็ละลาย คันเที่ยวหิมะก็พุ่นล่ะครับภาคกลางภาคเหนือ คันเที่ยวดอกไม้ก็ภาคใต้ล่ะครับเพราะว่าภาคใต้จะออกก่อนภาคกลางภาคเหนือ ทั้งหมอกทั้งฝนรินล่ะครับเนี่ย เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมสุผู้สุคนเด้อครับ ขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำๆรวยๆเงินทองทุกผู้ทุกคน สำหรับ มื้อนี้สวัสดีครับ